กัดข้างหน้าโดยตัว ครับ ตัวนี้ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ ใช้เหยื่อยางจัดเต็มนะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับผม เขียวนะครับสีเขียวหางสีฟ้า นี่ครับ กระสูบกัดได้นะครับผม โอเคครับฝากผลงานด้วยครับเหยื่อยางจัดเต็มครับผมสุดยอดมากๆครับมาเดี๋ยวตัวนี้ปล่อยไป เวลาปล่อย เราไม่ปล่อยข้างนอกนี่นะครับผม เดี๋ยวมันจะพาหนีนะครับ ถ้าปล่อยก็ปล่อยข้างในอย่างนี้นะครับ ให้มันอยู่ข้างในไปก่อน เอาแล้วมันก็ว่ายออกข้างนอก โอเคครับสุดยอดมากๆครับเหยื่อยางจัดเต็มครับผม